เรากำลังจะไปพัทยากันนะครับ แล้วก็ยังไม่แต่งหน้าเพราะว่าไม่ได้ตื่นสายนะ แต่ว่ามีสิ่งที่ต้องทำ เดี๋ยวเราเข้ามาเปิดคลิปกันแบบสวยๆนะคะ ตอนนี้เราขอกินข้าวก่อน ตอนนี้เป็นเวลา จะเที่ยงแล้ว ที่แรกนัดกัน9โมง แต่นัดไปนัดมาเลื่อนไปเลื่อนมาเป็น11โมง ลืมเสื้อลืมผ้าที่แขวนอยู่ข้างหลังอีกก็ เลยปาไปประมาณเที่ยง จริงๆพัทยามันก็ไม่มีอะไรถ่ายอะเนาะ ก็ถามไปใน IG แล้วทุกคนบอกมึงถ่ายมึงเหอะมึงพูดว่ามึงจะถ่ายมึงก็ไม่ถ่ายสักทีอะไรเงี้ย หน้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะลุคประมาณนี้ เป็นลุคที่หน้า matte มากแต่ตา บูมไปด้วย glitter ตอนนี้เขากำลังจะไปที่พัทยากันนะครับ รอบที่8รอบที่ล้าน ทุกคนดูนี่ รถติดมาก แล้วฟ้าก็มืดมาก ตอนนี้ถ้าเห็นจากฟ้าด้านหลังคือฟ้ามืดมาก แล้วก็ฝนตกแล้ว <sighs> รอบที่แล้วก็มาก็ฝนตก รอบนี้ก็ฝนตก คอยตกตอนนี้แล้วก็รีบหายนะ เจอจุดชมวิวใหม่ที่เรามาพัทยาเราไม่เคยมาแล้วเราก็ตื่นเต้นมาก เพราะตอนนี้ฝนก็ตกนะคะ เรากำลังจะเดินไปจุดชมวิวกัน แต่ก็มีฝนปล่อยๆ ก็เลยใส่น้องหมวกทานตะวันมาด้วย ว้าว ว้าว ไม่เคยมา ตื่นเต้นมากเลย เป็นมุมที่สวยมาก ทุกคนพักก็วันนี้มาพักที่อินเตอร์คอนพัทยานะคะ แบบโอ้คนเยอะมาก แล้วก็เดี๋ยวเราจะต้องมีการจอง สระว่ายน้ำแบบมันเป็น new normal อะทุกคนต้องถามกฎโรงแรมดีๆนะ เวลาแบบไปเที่ยวว่าเราต้องจองอะไรก่อนไหมก่อนที่เราจะใช้บริการได้เนาะ ตอนนี้ก็รอเช็คอินอยู่ แล้วก็ อีกสักพักเลยค่อยไปทำกิจกรรมต่อต้องเก็บของก่อนเพราะว่าตอนนี้ฟ้าค่อนข้างมืดอะไม่น่าจะไปไหนได้ เดี๋ยวเราไปดูห้องพักกันนะคะ หรือเปล่าจะได้เห็นไหมโอเค แต่ไปกินข้าวก่อนเพราะว่าวันนี้ได้เช็คอิน late เหมือนลูกค้าเมื่อวานมันเยอะก็เลย ทำให้เรา late ไปด้วย อยู่ที่ห้องอาหารแล้วกำลังดูเมนูว่าจะทานอะไร ซีฟู้ดค่ะ
พิซซ่าซีฟู้ดนะครับ
แล้วก็พาสต้าเป็นอันนี้ อันนี้กับอันนี้อะไร
อันนี้เป็นเหมือนทรงมาเหมือนข้าว
อ๋อไม่เอาเป็นหมูข้าวงั้นเอาเป็น
แต่จะเป็นมาเป็นแบบเหมือนห่อเหมือนเกี๊ยวอะ
ซอสทรัฟเฟิลอ๋อ ดูกินกับเมนูไหนมา ว้าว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  กินกันเลยนะ
2 hours later.
หลังจากที่เมื่อสักครู่งอแงเรื่อง ไม่ได้เช็คอินสักที แต่ที่โรงแรมก็รับผิดชอบดีนะคะ ก็จะให้เช็คเอาท์ตามเวลาที่แบบได้เช็คอิน late เลย แล้วก็ มีแบบ ของปลอบใจ ได้ทานข้าวอะไรอย่างเงี้ย แต่ใจจริงเราก็อยากเช็คอินเลยแหละ คือเราอยากเปลี่ยนชุดแบบไม่ได้อยากอยู่ชุดนี้ มันมีประมาณ 20 กว่าชุดที่เอามา ทุกคนเราเรื่องตลกมากเว้ยคือแพรจองสระว่ายน้ำไว้แบบ5 โมงเย็นใช่ปะ5 โมงเย็นยังไม่ได้เช็คอินเลย แต่ก็ไม่เป็นไรโอเค แล้วถอดรองเท้าไปแล้วเพราะใส่รองเท้าสีขาวมากำลัง จะเดินลงมาแล้วเราก็ใส่กางเกงสีขาวด้วยอะว้าย โอ้ยดีใจอะได้มาเที่ยวทะเล <laughs> มีทะเล มีน้ำทะเลด้วย ตึงๆทุกคนที่ห้องเราเป็นห้อง Garden View นะคะ น่ารักมาก ก็คือเป็นห้องสวนมะพร้าวนั่นเอง โอเค private ดี แล้วก็ what is แล้วก็ ห้องน้ำอยู่ในนี้ เอ้า แต่ใดๆก็คงไม่มี เวลาไปแช่หรอก เดี๋ยวเรามาทำเปิดกระเป๋ากันว่ากระเป๋าเรามีอะไร เดี๋ยวฝาก คุณเพื่อน ถือกล้องให้ด้วย ทุกคนเรามาดูว่าเอาทะเลอะไรมาบ้างแล้วคือ อันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาทะเล
<laughs> มีประมาณ20 ชุด อันดับแรกคือเราไปส่งเสื้อผ้ารีดไว้แล้วทุกอย่างก็ยัดลงในกระเป๋า ก็คือ ยับ ในนี้อันนี้คือมี4ชุดเอามาทำไม เอามาเผื่อเลือกทุกคนเสื้อตัวนี้น่ารักมากแป๊บนึงอุตส่าห์ส่งรีดแล้วมันยับแล้ว มันคือเสื้อสีเหลืองลายฮันนี่ ซึ่งใครๆก็รู้ว่าหมายถึงฮันนี่อะไรขึ้นรูปตรงนี้ <laughs> แล้วก็ มีหมวกมา3ใบ หมวกใบแรกใบนี้ซื้อจาก Instagram ชื่อร้าน อะไรไม่รู้ accessory อะไรสักอย่างถ้าแบบจำได้เดี๋ยวไปขึ้นให้น่ารักอะ แล้วก็ MBL ป่ะวะ MLB ทุกคนขอโทษ ตอนนั้นตั้งโพลใน Instagram แล้วทุกคนเลือกสีขาวหมด แล้วประเด็นคือแพรซื้อมาแล้วว่าเป็นสีครีมเพราะว่า แพรชอบมันน่ารักดี ทุกคนนี่คือไฮไลท์ชุดทุกชุดที่ซื้อมาวันนี้เพื่อให้เข้ากับหมวกไป มันคือหมวกน้องทานตะวันเว้ยทุกคนดู detail มันจะเป็นหมวกแบบย่นๆแล้วก็ มีทานตะวันตรงเนี้ย โคตร cute ใส่แล้วดูแบบ Japanese Korean Chinese cute เฮ้ย ลืมชุดว่ายน้ำ ชุดที่จะมาใส่กับเสื้อฮันนี่อ่ะ มึงไม่ใช่ คือตั้งใจซื้อเสื้อฮันนี่เพื่อมาใส่กับชุดว่ายน้ำสีเทาชุดนั้น แล้วไม่ได้เอามา ไม่แล้วคืออันที่มีสีมันเป็นแรดอ่ะ
ก็ไม่ต้องใส่กับฮันนี่ไง
ก็มันก็ เศร้ามากแต่ก็ กลับไปไม่ได้แล้วก็ใส่เท่าที่มี ไว้เดี๋ยวเราไปกินบาร์บีคิวกันนะครับก็คงไม่ได้ไปไหนแล้วแหละพรุ่งนี้เขาให้เช็คเอาท์ได้ถึงประมาณเกือบ6 โมงอ่ะ
แต่เราก็จะอยู่ถึง6 โมงเราต้องทำงานวันจันทร์
ไม่ ทำงานวันจันทร์ก็ไม่ได้ มนุษย์ชีวิตเงินเดือนอ่ะเนาะก็เดี๋ยว อยู่ถึงสัก2 3 4 โมงไม่เกินนี้แล้วก็กลับบ้าน ก็คือเป็นทริปที่มาพักผ่อนที่โรงแรมนั่นเองจบกึดโอเคไปหาเปลี่ยนชุดก่อนเซ็งอยู่ตอนนี้ นี่ก็จะเป็นมุมบาร์บีคิวปิ้งย่างนะครับ ว้าว เดี๋ยวขี้เกียจแกะก่อน สั่งฟัวกราไว้ ตัดไม่ขาดนะครับ เคลียร์พื้นที่ให้หอยตลับ หอยตลับออกไปก่อน อร่อยอ่ะ ปลาหมึกของชอบ แม้คอเลสเตอรอลจะสูงแต่ว่า เราก็ กระปึง เหนือสิ่งอื่นใดห้ามลืมแตงโม เป็นทุกอย่างพร้อมกันหมด อร่อย
Hours later.
ว่ายน้ำเป็นยัง
ฮะ
ว่ายน้ำเป็นยัง
ไม่เก่ง
ว่ายเป็น
ลองได้ค่ะ
ว่ายน้ำ
บ้า นี่คือการสาธิตการว่ายน้ำนะคะ ทุกคนคือ activity มันเยอะปะวะพัทยา
ไม่เยอะ
แต่มันก็มีอยู่นะยังไม่เคยไปสวน เสือเลยแต่ก็แบบไม่ลุกจากตรงนี้สักที แล้วก็ ใส่แว่นเพราะแดดมาแล้ว หมวกก็แดดมาแล้ว อีกสักพักจะลุกละ ดูเด็กเล่นน้ำอยู่ แบบเหมือน Family Trip เนาะ โรงแรมเต็มหมดเลยอะเมื่อกี้แบบคุยกับพี่ ที่เขาดูแลสระใช่ไหม ที่แรกอะจะมีการจองห้องแล้วก็ มีการจองห้องว่าแบบ ใครมาก็ใครจะมาสระก็จอง แต่ตอนนี้มันเปลี่ยนแล้วเหมือนคนมันเยอะมากอะมัน ลูกค้าคนไหนมาก็ต้องแบบได้ใช้เลย สรุปไม่ได้ซื้อสีเบจจริงๆอะเนาะอ๋อแดดมาเยอะจริงปะปะ ตอนนี้จริงๆก็อยู่อีกชุดหนึ่งแล้วแต่ว่าไม่ได้ถ่ายให้ดูเพราะว่ามันค่อนข้างโป๊ มุมนี้ก็น่ารักทุกคนอินเตอร์คอนคนแบบมีอินฟลูเอนเซอร์ที่ถ่ายรูปสวยๆแบบมาลงโซเชียลให้อะ <laughs> เพราะแบบ เพิ่งเคยมาครั้งแรกนะประทับใจมากแล้วคือ มันสวยมาก แต่สภาพตอนนี้คือ คุณน้องเหอะแสบหน้า นี่ชุดนะคะ <laughs> มาขึ้นห้องกันตอนนี้ประมาณเกือบ9 โมงอะเกือบ9 โมงไม่ควรทำอะไรทั้งนั้นเพราะว่าร้อนแล้วเราขึ้นไปแบบ อัดคลิปแต่งหน้าทำอย่างอื่นดีกว่า เปลี่ยนอีกชุดแล้วหลังจากที่
ถ้าเดินตรงไปนี่ไปไหนวะ
ขึ้นจากสระว่ายน้ำแล้วก็ไปอาบน้ำเรากำลังจะไปหามุมถ่ายรูปกันก่อนไปทานข้าวนะคะวันนี้อยู่ในชุดแบบธีมสีเหลืองอะเพิ่งลงชุดสีเหลืองไปแล้วเราก็จะลงชุดสีเหลืองอีกแล้วอะเฮออาจจะอินกับสีเหลืองมากไปหน่อยหมวกทานตะวันน่ารักไหม ชุดวันนี้ของชุด <laughs> วันนี้ชุดตอนนี้ของเรานะคะก็จะเป็นกระโปรงพลิ้วๆกับเสื้อครอปสีเหลืองรองเท้าสีขาวกระเป๋าสานแล้วก็หมวกทานตะวันทั้งชุดนี้ไม่กี่บาทเองหมวก150กระเป๋าอันนี้300มั้ง350แม่ซื้อให้แล้วก็ กระโปรง200เสื้อ150นี่แล้ว น่าจะชอบมาก
ทานอาหารเช้าค่ะ เวลาเที่ยง
ทานอะไรดีคะ มีแตงโมด้วยแล้วแตงโม กินก๋วยเตี๋ยวดีกว่าอยากกินน้ำซุปร้อนๆเมื่อคืนแห้ง
วันนี้มากินอาหารเช้า ที่กินตอนเที่ยงแล้วก็กินแบบหิวโหย
อ่า มึงเดี๋ยวกูไปตักแซลมอนให้อร่อยมาก หน้าตาดูเหมือนไม่อร่อยแต่อร่อยมาก หิวข้าว คนตอนนี้เราก็กำลังจะกลับแล้วนะคะเป็นเวลาประมาณบ่าย 2 โมง เรากำลังจะไปเก็บของที่รถก่อนนะคะแล้วก็ค่อยไปเช็คเอาท์ ฟิวฟิว ไม่ขนาดนั้นนะ <laughs> เล่นใหญ่ไปหน่อย โอเค เดี๋ยวเก็บของก่อนแล้วเดี๋ยวไปเช็คเอาท์กันค่ะ เช็คเอาท์แล้วค่ะ วันนี้ลูกค้าก็ยังเยอะอยู่เหมือนเดิม แล้วก็เดี๋ยวไปไหนกันต่อไม่รู้ ไปเช็คเอาท์ก่อน ที่จริงวันนี้ต้องเช็คเอาท์ late ได้ถึง6โมงเย็น แต่ว่าตอนนี้ประมาณบ่ายสอง แล้วก็ออกไปทำกิจกรรมข้างนอกแทน ทุกคนฝนก็ยังตกอยู่ แล้วคนก็ยังเยอะอยู่ เดี๋ยวรอน้องพลอยมารับ โอ๊ย คิ้วก็ยังหายอยู่ บุยบุยกลับแล้ว บ๊ายบาย
สัมภาระเรียบร้อยแล้วนะครับ
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะบ๊ายบาย
ครับ
คนตอนนี้เรามาที่บางแสนกันนะคะ ไม่รู้ว่าจะมีที่จอดไหม แล้วกำลังจะไป Walking Street กัน เสียงดูแบบหมดพลังมาก เพราะง่วงนอน ทะเลสีครีม และคนเยอะมาก ว้าวว้าวว้าวแล้วเราก็จะเป็นหนึ่งในนั้นหรือเปล่า โอ้ มุมนี้ยิ่งเยอะ Oh my god โอ้เยอะจริง ปลดล็อกอะเนาะ มันก็แบบอัดอั้นอยากมาเที่ยวกัน เพราะเราก็ยังอยากมาเที่ยวเลยเนาะ ทุกคนตื่นเต้นมากกับการได้มานั่งแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ เขาเรียกว่า เต็นท์ผ้าใบ ใช่ไหม
เตียงผ้าใบ
เตียงผ้าใบครั้งแรก แล้วก็อยู่กับเพื่อนๆพลอยนะฝากน้องพลอยเบอร์หน้าด้วย เออ นี่
ต้องเบลอหน้าก่อนไม่ได้เรามั่นใจในความสวย
ตืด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  แบบแสงดีมากเลยอ่ะเดี๋ยวเราจะรอกินข้าว อะไร รอกินข้าวกันฮัลโหล จบวันนี้แล้วนะคะ จบแล้วทริป 2 วันของเราพัทยาของเราที่ไม่ค่อยได้ไปไหน แต่ก็สนุกดี ตอนนี้ก็กำลังจะกลับแล้ว ออกจากหาดวอนนภาเรียบร้อย เป็นเวลาประมาณเกือบ2ทุ่ม มัวแต่นั่งเมามอยกับเพื่อนนะคะ เพื่อนพลอยนะไม่ใช่เพื่อนตัวเอง แต่ก็เพื่อนๆก็เหมือนเพื่อนเราอะเนาะ กำลังจะกลับไปที่รถแล้วก็พร้อมกลับกรุงเทพ ไว้ยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ว่าจะไปเที่ยวที่ไหนหรือจะแบบมีอะไรมาแชร์กัน ดูทางก่อนเดี๋ยวล้ม <laughs> บ๊ายบาย